Work from ขอนแก่น สาม วัน สอง คืน ทำอะไรกินอะไรบ้าง เราต้องไปเฝ้าคุณแม่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ จะพามาดูกันค่ะว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรกินอะไรบ้าง เริ่มต้นจากเราบินตรงจากสุวรรณภูมิไปลงที่ขอนแก่นนะคะ เช้าๆแบบนี้เราก็เริ่มต้นด้วยกาแฟกับขนมปังจากแอนตี้แอนสักชุดค่ะ ลงเครื่องปุ๊บเราก็เรียก Grab ตรงไปที่ อีเลฟเว่น เอ เอ็ม Cafe and Space ค่ะ สั่งเพียวมัทฉะเย็นมาหนึ่งแก้ว คือมันอร่อยมากทุกคน แล้วก็นั่งทำงานกรุบกริบบรรยากาศที่ร้านดีมากค่ะ แล้วก็น่ารักสุดๆ เย็นนี้เราก็เฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็สั่งส้มตำจากร้านพ่อสนั่นลาบก้อยมากินคือดีมาก แซ่บจนลืมไปว่ากินอยู่ที่โรงพยาบาลเลย วันถัดมาเราก็ไปนั่งทำงานที่ Starbucks เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ก็สั่งเพียวมัทฉะกับโดนัทเคลือบช็อกโกแลตมากิน เราชอบโดนัทเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้มากค่ะ และเราก็มีประชุมต่อยาวๆ จะบอกว่าคนขอนแก่นหน้าตาดีมากนะคะ พูดจริง และก็ฝากท้องมื้อเที่ยงไว้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ สั่งส้มตำกับลูกชิ้นทอดมากินก็คือดีสุดๆ เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับเราก็มาที่ร้าน
แวะ
From Scratch สั่ง sourdough set มากินก็คือมันอร่อยมาก เสียดายเราอยากซื้อ sourdough กลับนะคะ แต่เขาไม่มีขาย เราก็เลยจัด peanut butter แล้วก็ pistachio butter กลับมากินกับขนมปังด้วยค่ะ ก็คืออร่อยมาก จริงๆ เราอยาก explore คาเฟ่และร้านอาหารที่ขอนแก่นอีกเยอะเลยค่ะ แต่รอบนี้เรามาเฝ้าแม่เลยเน้นทำงานกับอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นหลัก ไว้รอบหน้าเราจะกลับมา work from ขอนแก่น และก็กินที่ขอนแก่นอีกแน่นอนค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยู่ขอนแก่นป้ายยาคาเฟ่และร้านอาหารไว้ได้เลยเด้อ